อะไรมีคนไปเรียน แต่เป็นการไปเรียนที่อย่างที่ว่านะครับ มันก็ไม่มีพร้อมหรอกนะเพราะเราความจริงมันเลื่อนมาเทอมหนึ่งแล้ว ก็ต้องไปแบบไม่มีความพร้อมหรอกนะครับ ก็เข้าใจมันดูเหมือนจะดีครับ เหมือนว่าชอบอำเภอชอบแม่ฮ่องสอนไหมชอบมีความสุขเหลือเกินอยู่ไหมไม่อยู่หรอกนะ ชอบทุ่งกะโหลกไม่สวยบรรยากาศดีแต่ว่าไปอยู่นั้นตลอดอยู่ไหมไม่อยู่หรอกนะครับมันคนละอย่างกัน ไปอยู่กับชอบมันคนละอย่างกัน นะแต่ถ้ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันชดเชยกันได้ทำกันได้ มันก็โอเค มีความชัดเจนอนาคตเราเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างง่าย ๆทำได้ไหมสมมติ ถ้าใครอยู่ที่โน่นที่ทำการน่ะสร้างแฟลตให้อยู่ที่โน่นเลยหมู่บ้านให้อยู่เลยสมมติอย่างนี้นะครับ ไปก่อนสมมติต้องมีอยู่แล้ว ถ้าใครไปสอนอยู่ที่โน่นเป็นส่วนใหญ่ อาจจะต้องมองกันช้าๆท่านต้องเชิญเรื่องนี้เชิญผู้บริหารมานั่งคุยเพราะก่อนจะเปิดภาคเรียนที่1กันสิงหาเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนใช่เพราะความชัดเจนนี้ก็มันก็ทำให้เราสบายใจทุกฝ่าย มหาวิทยาลัยก็ไม่ต้องถูกตำหนิก็ตอนนี้ก็บอกตรงๆผมก็ยัง50-50จะยังไงกันเพราะยังมองไม่เห็นปัญหาว่าถ้าฟันธงไปเลยมันจะเกิดปัญหาก็ได้เนี่ยก็ยังต้องดูว่าลองไอโยนหินถามทางไปก่อนเป็นยังไงพอเจออะไรต้องมานั่งคุยกันละอะไรมันควรจะเกิดขึ้นครับไปไวๆเนาะ ขอสัก10 นาทีครับ เปิดสาขาใหม่ ปริญญาเอกโทเอกโทหรืออะไรเนี่ยต้องรีบเปิดอย่าไปมองแต่บริหารธุรกิจกับบัญชีกับมันมีอื่นอีกเยอะ แต่อย่าไปมองแต่ว่าเรามีแค่นี้จะเปิดอะไรได้นะครับนะ ถ้าเราคิดว่าเรามีคนสองคนก็ทำนาได้2 ไร่ได้2 ไร่ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะทำนา50 ไร่คุณจะมีคิดอย่างไรก็ต้องคิดแบบนั้น อย่าคิดแต่ว่ามันจะเปิดได้เรามีคนแค่นี้มันก็คิดแค่นั้นตลอดชีวิตแหละนะแล้วมันก็ไม่ต้องไปไหนนะครับนะใช่ไหมอันนี้ โครงการจัดตั้งสาขาภาควิชานิเทศศาสตร์เดี๋ยวผมจะพูดตอนท้ายครับ ประกาศหรือมหาวิทยาลัยที่ทำนั้นอย่ายึดได้แต่ต้องทำดีกว่านั้นเป็น minimum ทุกอย่างเลย นะครับมันเป็น minimum หมด ครับมีโครงการบริการวิชาการดีมากแต่วิธีการทำงานไม่สอดคล้องกับเกณฑ์ตัวบ่งชี้มาตรฐานอุดมศึกษาโดยเฉพาะนิเทศศาสตร์ก็ดูมันเยอะแต่คะแนนก็ดูไม่เต็มมันน่าจะเต็มทำพูดกันนั้นมันน่าจะล้นอีกนะไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนไปเจือจุนคณะอื่นยังได้อีกนะครับเอาไปให้คณะวิทยาศาสตร์ยังได้เลยนะ แต่มันยังไม่เต็มนะแสดงว่ามันเขียนอะไรสักอย่างมันต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องมีอะไรสักอย่างนะมันทำแล้วไม่ดีทำดีแล้วไม่ดีมีที่ไหนก็มีที่นี่แล้วนะครับนั่นนะ ใช่ไหมต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับ คือดูแล้วก็น่าชื่นชมครับแล้วก็ภูมิใจครับแต่บางครั้งเนี่ยบางอย่างเรารู้ว่าสิ่งนั้นเราทำดีเราภูมิใจที่การดีใจเหมือนลูกหลานดีแต่บางครั้งมันต้องไป present ต่อสังคมมันแยกเป็นสองส่วนอยู่ในตัวครับมันจะไปมองว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งว่าอะไรต้องเร่งดำเนินการครับ การจัดการที่ทุ่งกะโลความชัดเจน นะครับประเมินที่การจะต้องรีบไปทำด้วย2อนาคตการใช้อาคารของวิทยาการจัดการรวมทั้งพื้นที่หลักคงต้องนำสิ่งที่มาอะไรมาทำระดมความคิดความคิดเห็นของประชาคมวิทยาการด้วยเอานะคุยด้วยกันเอาทั้งคณะนั่นแหละ มานั่งคุยราชการเดียวอย่างนี้นี่นะครับนะ ก็จะว่าต่อรองแล้วก็ต่อรองว่ากันไปจบแล้วคือจบไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะหลายครั้งแล้วก็เตรียมตัวเสียบอะไรเงี้ยนะครับนั่นมีนะไม่ใช่พูดเล่นนะขออาสามาสองก็จะไปนะครับแต่ต้องทำโน่นมันก็เป็นโอกาสของเราแต่แน่นอนในอนาคตมันไปอยู่แล้ว เราไปก่อนถ้าเราทำอะไรดีๆอยู่ที่ไหนมันก็ดีหมดอ่ะใช่ไหม เกษตรเปิดครั้งแรกกำแพงแสนก็หาคนมีไฟไหม้นะครับท้ายที่สุดก็ทุกอย่างที่โน่นหมดวิทยาการทุกอย่างเกิดที่กำแพงแสนหมดเลย ธรรมศาสตร์รังสิตก็เช่นเดียวกันม.กรุงเทพจากกล้วยน้ำไทยมารังสิตก่อนจะมาก็บอกว่าไกลแต่ท้ายที่สุดเมื่อผ่านไปสัก10 ปีทุกอย่างแหล่งเจริญไปอยู่โน่นหมดเลย มันก็ต้องคิดเอาว่าอย่าไปคิดใกล้ๆแต่เราก็ต้องมองว่าถ้าไปเราเป็นไพโอเนียเราควรจะได้อะไรที่เป็นเชิงตอบแทนบ้างนะครับอย่าเอาแต่รอยยิ้มปลอบใจจากที่การบดีมันไม่พอเพียงหรอกนะมันไม่อย่างนั้นมันต้องอะไรมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดกันแต่เราจะยืนอยู่บนพื้นฐานของเราใช่ไหมครับนะฮะครับ โปรแกรมสำเร็จรูปทางบัญชีมันเท่าไหร่วะเนี่ย4 ล้านถึงไหมลูก เท่าไหร่นะฮะ
ประมาณเป็นหลักหมื่นก็มี
ถ้าไม่ถึงหลักแสนนะไปสั่งวันนี้เลยนะครับเอามาเลยนะให้เขานะครับ
แต่ประเด็นก็คือมันจะต้องมี ชีมีอยู่แล้ว แต่มันจะต้องมีห้อง
ทำห้องจัดการบัญชีทำใช่นะครับมีนะทำต้องทำบัญชีนี่ถือว่าเป็นเอกคนหนึ่งทำห้องบัญชีไปทำห้องไปเลยนะครับต้องมีไม่มีไม่ได้เพราะมันเป็นวิชาชีพก็ต้องมีการฝึก บางคนแล้วควรจะมีห้องอะไรเกี่ยวกับรับทำบัญชีอื่นด้วยนะ ที่เชียงใหม่มันมีห้องเล็กๆแล้วเขาเรียกเขารับจ้างทำโน่นทำนี่อะไรเนี่ยนะ เป็น auditor อะไรต่างๆนานานะมันทำได้นะถ้าไปดูที่เชียงใหม่ผมก็ทำให้ มีนี่ด้วยแล้วก็แบ่งห้องเป็นเล็กๆๆต่อไปอีกชั้นหนึ่งและทำเป็นห้องบัญชีเป็นแถวเลยเวลาเราจะทำอะไรต่างๆเด็กก็ฝึกคือเอาตัวอื่นมาให้เด็กฝึกด้วยอาจารย์ก็ไปดึงงานจากข้างนอกมาแต่ไอตัวโปรแกรมนี่ผมว่ามัน ตั้งแต่ปีมโวละนะครับนะมันน่าจะใช้มาสักเวอร์ชันที่10ละนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีห้องปฏิบัติการให้เขามีห้องให้เขาไอตัวนี้มันสำคัญครับ และข้อสำคัญอาจารย์จะต้องนะครับจะต้องไปดึงเอางานข้างนอกอะไรต่างๆมาให้เด็กได้ทำเวลาเขาออกไปแล้วเขาสามารถที่จะมีความรู้ได้นะครับนะอันนี้ก็แต่เราคงทำได้ครับนะฮะ การพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่การก็ถามเลยนะ ก็ต้องถามละจะต้องถามจนกว่าจะเห็นเอกสารละนะไปถึงไหนแล้วนะครับ เจอหน้าก็จะถามเรื่องหลักสูตรก่อนละนะครับ ถึงไหนแล้วนะครับนะครับ แยกทันทีไม่ต้องคิดนะครับ แก้ปัญหาเทียบโอนที่ผมพูดนี้ก็คือพอทำปุ๊บมีปัญหามาคุยเข้าใจไหมครับอย่าไปบอกไม่มีปัญหาแล้วไม่ทำไม่ได้ ทุกอย่างวันนี้เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคลเข้าใจไหมครับและเป็น autonomous ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณสร้างคุณเอง แต่ถ้าเราไม่ใช้ความเป็นนิติบุคคลใช้ความเป็นในกำกับหรือ autonomous มาใช้เนี่ยมันก็เสียดายความเป็นนิติบุคคลเข้าใจไหมครับเพราะเราไปเอาข้อจำกัดมากลายเป็นอุปสรรคของเราทั้งที่ข้อกำกัดนั้นเกิดจากตัวเราเองใช่ไหมครับ มนุษย์ เชื่อทุกอย่างโชคลางหมอดูแต่มักไม่เชื่อในบางสิ่งที่ตัวเองทำได้นะครับนะ
คือตอนนี้ข้อจำกัดมันติดอยู่ที่กองบริการเขาไม่ยอมเปิดภาคฤดูร้อนให้
ครับอันนี้ครับ
ตรงนี้ก็คือมันทำให้กระบวนการการเรียนมันก็เลย
ใคร
มันก็ต้องเลื่อนไปเป็น3ปี
ครับเดี๋ยวผมออกอย่างนี้แล้วผมจะเดินไปหากปสเลย
คือตอนนี้ทางภาควิชาก็คือทำเรื่องลงไปที่กองบริการการศึกษาแล้วแต่ก็ยังเงียบอยู่
ต้องให้มีผลทันทีนะครับ ต้องไปนะครับนะแต่คือหมายความว่าเราต้องมาความจริงวิธีการนะครับท่านเอาระดมความคิดเข้าที่ ไอสภาบริหารวิชาการเรื่องต่างๆอย่าให้ process ตามขั้นตอนไปโทษเขาไม่ได้เขาก็ทำตามระเบียบเขาเพราะบางทีมันมีกฎเกณฑ์บางอย่างอยู่ใช่ไหมครับอย่างเช่นบอกว่าท่านอาจารย์อ้ำเมื่อวานอธิการครับผมจะเอาเรื่องไอ้2 ปีหลังผมจะทำเป็นลักษณะเขาเรียกว่า credit bank คำว่า credit bank คือทำงานแล้วได้เป็นฝึกงานไปด้วยค่อยๆทำไปทำอย่างเงี้ยคือแต่ต้องมีกระบวนการตั้งแต่ต้นนะค่อยๆทำไปและไม่ต้องฝึกงานอะไรเงี้ย มันมีหลักสูตรที่มันมีนะเขาเรียก credit bank เนี่ยไอ้2 ปีหลังเนี่ยมันจะทำประหยัดไปเยอะเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ต้องมีขบวนการชัดเจนแล้วต้องนำเสนอเข้ากับ ไม่ใช่ว่าอยากไปทำไม่ทำเองไม่ได้เพราะคนอื่นเขาไม่เข้าใจนะ ถ้าต้องไปนำเสนอระดมคิดในบริหารวิชาการคนที่มีงานทำแล้วไม่จำเป็นต้องมาฝึกนี้แต่เราสามารถขบวนการฝึกเป็น step แบบลักษณะ cooperation อะไร education คือสหกิจศึกษา เป็นขั้นตอนอย่างเงี้ย ต้องเอาเข้าตรงนี้ถ้าต้องการทำอะไรใหม่ๆอย่าเสนอแต่คิดว่าเสนอกปสจะไม่ทำเด็ดขาดถ้าไม่มีหลักการสั่งการมาจากข้างบนเพราะเขาเป็นหน่วยงานปฏิบัติเขาไม่ใช่เป็นหน่วยงาน create เขาแก้ปัญหาให้เราแต่ถ้าไม่มีอะไรสิ่งใหม่ๆเขาก็ต้องยึดอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆเด็กมาจากเล่าให้ฟังก็ได้ ไหนก็ไหนๆแล้วบ่ายเรามีอะไรไหม อ๋อท่านมีแต่ผมไม่มี โอเค เอาอีกนิดเดียวผมยกตัวอย่างให้ฟัง คือประสบการณ์มันต่างกันเด็กมาจากเมืองน่าน2 คน นั่งรถมาจากเมืองน่านเพื่อจะมาขอชำระเงินเพราะหรือไม่ได้ชำระเงินมา1 ปี มาจบละเขาไม่ให้จบละไม่ชำระเงินประมาณ5 เทอมนะครับก็มาก็บอกไม่ได้มันเลยเวลามาแล้ว เลยมาแล้วเด็กก็กลับไป วันก่อนผมไปน่านเด็กก็มาดักรอ นะฮะ แต่ผมก็ดูว่าเนี่ยคุณตั้งใจจะเบี้ยวมหาวิทยาลัย ไม่ต้องไปว่าใช่ไหมเพราะเด็กคนนี้มันก็ฉลาด ฉลาดก็คือมันไม่ชำระเงินก่อนท่านไปไม่ไหวมันหนีไปเลยมันไม่ต้องมาเสียเงินนะครับแต่เราไม่มีระบบป้องกันเขาก็ใช้ตรงนี้แต่ที่เชียงใหม่ผมมีระบบป้องกันคือถ้าใครไม่ชำระเงินป๊บไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนไม่มีสิทธิ์เรียนทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์ผู้สอนจะไม่มีอะไรสักอย่างและไม่มีสิทธิ์เป็นนักศึกษาเลยแต่ทุกคนต้องมาลงทะเบียนคนจนก่อนว่าเป็นคนจนถึงจะให้มีการผ่อนผันได้ ครับทั้งมหาวิทยาลัย 30,000 กว่าคนมีลงแค่2 คนนะครับนะหรือภาคพิเศษไปเห็นบอกที่มันชำระเงินช้าๆไม่มาลงสักคนแสดงคุณต้องปฏิบัติตามระเบียบเพราะคุณไม่ได้เป็นคนจนเพราะมาตรา1ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพรบ47เขียนไว้ว่ามหาวิทยาลัยไม่สามารถยุติ หรือดำเนินการใดๆให้บุคคลใดคนหนึ่งยุติการเรียนการสอนด้วยความขาดแคลนทุนทรัพย์ ประโยคตรงนี้นะ เราไม่มีสิทธิ์เอาคนออกเด็ดขาดเพราะฉะนั้นที่กบสบอกว่าไม่ให้ทำเนี่ย ไม่ได้ครับกฎหมายถ้าเขาฟ้องจริงแพ้เขา เพราะฉะนั้นแต่เมื่อวานก็ให้เขาก็เทศนานะเธอตั้งใจจะเบี้ยวครูมาก่อนใช่ไหมมันก็ยอมรับนะ มันก็ยอมรับมันไม่เสียมันต้องเป็นปีมันก็ต้องดูมันก็ดูเรื่องอะไรนะถ้าไม่จบมันก็หนีดีกว่าใช่ไหมก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เราไม่ได้เตรียมการตรงนี้แต่ท้ายสุดผมก็เอา ผมจะให้คุณนะแต่คุณต้องไป step ว่าคุณหมดวาระมหาวิทยาลัยประกาศคุณหมดสภาพคุณก็ขอคืนสภาพแล้วขอปรับให้หมดนะ ค่าปรับมันอาจจะมากกว่าค่าเทอมของเธอนะเธอต้องยอมนะมันมากี่เทอมกี่เทอมเนี่ยนะครับท้ายที่สุดก็เอาโอเคอาจจะต้องเสียค่าปรับไม่รู้นะอันไหนไม่ได้ก็ไล่มาเป็นเทอมๆเลยเขาก็ยอมเพราะว่าท้ายสุดก็จะได้ปริญญานั่นไงฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งทำได้หมดครับนะแต่ถ้าถามกบสจะไม่ได้เด็ดขาดเพราะเขามีหน้าที่รักษาระเบียบปฏิบัติตามที่ควรจะเป็นเราต้องเข้าใจตรงนี้เนาะครับโอเคครับ เลี้ยงอะไรผมเนี่ย ถ้ามันไม่อร่อยผมจะหยุดละ ครับ เทียบโอน อย่าลืมครับอาจารย์ครับมันมีหลายคนเทียบโอนเนี่ยโอ้ มันทำได้หมด มันอะไรมันไม่มีอะไรทำไม่ได้แล้วก็ทำแล้วเขาชื่นชมผมเล่าให้ฟังก่อนว่าจะมาเนี่ยทำเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลย เด็กเขาลอยคนที่จบกศน6 เดือนจบม.6 โฆษณาใช่ไหม ก็มีคนจบเยอะ อยากจะเรียนปริญญาตรีหลายคนก็ไม่ได้เรียนไม่ได้มันทำไมจะไม่ได้มันจบม.6 นะครับท้ายที่สุดเรานั่งทำนะครับเด็กคนนี้ไม่เขามีงานทำหมดละเขาไม่ได้มาเรียนหรอกเป็นช่างก่อสร้างผู้รับเหมาอะไรหมดละเป็นคนที่เป็นในสังคมหมดจัดให้เขาเรียนแห่งแรกที่ราชภัฏเชียงใหม่ครับเอามาเรียนนะครับมีความสุขกันนะครับเรียนแบบบอกว่าไม่ต้องเป็นจันทร์ถึงศุกร์ละอยากจะเรียนเมื่อไหร่เทอมนี้เอาวันไหนก็ว่ามานะครับนะจบเมื่อไหร่ก็แล้วคุณเรียนมากก็จบไวใช่ไหมถ้าคุณเรียนช้าก็ไม่ต้องจบกันไวนะเขาก็มีความสุขอยากจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่เขาก็วันที่วันพุธบ่ายผัดพฤหัสบ่ายเนี่ยเทอมนี้จะเอาวันพุธจันทร์ศุกร์นะและวันเสาร์อาทิตย์นะเทอมหน้าก็มาว่ากันใหม่นะฮะแต่มานั่งคุยกันก่อนเป็นลักษณะตามอัธยาศัยเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันทำได้แต่เราคิดว่าการเรียนต้องจันทร์ถึงศุกร์ภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์มันก็จะจบไปทันทีอะไรเงี้ยครับทีนี้เป็นตัวอย่างครับเนาะโอเคนะ การประชาสัมพันธ์หลักที่หลายคนสนับสนุนที่บอกเมื่อกี้นะครับการประชาสัมพันธ์เนาะหลักก็ต้องมาก่อนแต่มันถ้าย่อยไปเยอะๆแล้วก็จะถามว่ามาจากที่เดียวกันหรือเปล่านะเดี๋ยวก็เข้ามาเหมือนขายยาเป็น10 บริษัทเดียวกันแท้ๆทำไมเซลแมนมีเยอะจังเลยมันจะกลายเป็นไม่ดีนะครับ ครับสนับสนุนให้หลักสูตรที่มีโอกาสดีที่เด่นๆนะครับเราเคยเด่น เราเคยดัง เราเป็นที่เชิดชูใครก็บอกว่าราชภัฏอุตรดิตถ์เนี่ยอันนี้เป็น number one ของประเทศบางหลักสูตรเราสร้างเป็นแห่งแรกของราชภัฏ บางหลักสูตรเราเป็นตัวหลักแต่วันนี้ถ้าถามว่าเราพูดได้ไหมว่าเราเป็นขาขึ้นหรือเปล่า มันก็พูดลำบาก แต่เราไม่พูดนะว่าเราขาลงใช่ไหมฟังดีๆนะครับนะแต่ท่านพูดได้ไหมว่าท่านขาขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเองกลับไปนั่งคิด อย่าคิดแต่ว่ารอรับนักศึกษาแล้วก็สอนกันก็จบแล้วสิ่งที่เรามันเกิดผ่านที่มันผ่านมา48จนถึงวันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนว่าของเราอาจจะไม่ใช่ขาขึ้นตั้งแต่นั้นมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำอะไรใหม่ๆอย่างน้อยมันไม่ขึ้นมันก็เป็นยูนิฟอร์มตลอดเวลาก็ว่ากันอีกทีหนึ่งมันก็ไม่เร็วจนเกินไปแต่วันนี้เราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเราอยู่ในไม่ได้แตกต่างจากเดิมเราอยู่ในขาขึ้นเราพูดไม่ได้เด็ดขาดอย่างเงี้ยถ้าไปเข้าข้างตัวเองมากเกินไปแต่เราไม่ได้บอกว่าเรากำลังจะดาวลงแต่เราจะต้องปรับปรุงอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นครับทั้งหมดนี่แหละครับผมประเมินตรงนี้นะครับผมคิดว่าถ้าลองเก็บเอาไฟล์ผมไปแล้วลองไปเก็บดูแล้วกันเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปนั่งดูนั่งคิดว่าจะทำอย่างไรกันก็ reference กับจากที่ผมพูดคณะกรรมการวันนี้พูด reference ไปได้เลยว่าที่การให้คอมเมนต์อย่างนี้เปิด2ปี summer อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ท่านก็กระบวนการอย่า process ด้วยวิธีการของ ภาคไอการเรียนการสอนต้อง process โดยคณะเพราะหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมัน beyond ในตัวไอประกาศกำหนดการที่เรากำหนดนะครับครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเนาะ ครับหลายคนก็ นั่งนานนะครับนะเสียดายพิจารณาความดีผมชอบมันผ่านไปเสร็จแล้วนะ งั้นก็จะเพิ่มมาอีกคนละ.1 .2 นะครับก็ขอบคุณมากเนาะครับอันนี้ก็เชิญท่านคณบดีเลยครับ
ครับท่านที่การจะขออนุญาต คณะกรรมการสักนิดหนึ่งก็คือท่านรองสุภาวณีท่านรองดร.สิงห์ สสสิงหเดชนะครับที่ในฐานะมีประสบการณ์ ทางด้านของการทำผลงานตีพิมพ์เผยแพร่นานาชาติ